ษาเพื่อการเพิ่มวุฒิ เป็นการศึกษาอีกมิติหนึ่งผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนแล้วนำเอา
วันนี้ชุมชนเพื่อชุมชนอย่างแท้จริง
ต้องเข้าใจว่าชุมชนนั้นมีฐานทรัพยากรอะไร มีวิถีชีวิตของคนในชุมชนเป็นอย่างไร มีแนวทางพูดคุยเอาเวทีประชาคมร่วมกันว่า
ชนบางกลุ่มอย่างแท้จริง การดำเนินงาน เพื่อจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชน ซึ่งวิทยาลัยชุมชนสงขลา ธรรมชาติเพื่อการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนภายใต้แนวคิด
ก็ได้แก่ ทีนี้เราเพิ่มมูลค่าเพิ่มค่า
วิทยาลัยชุมชนสงขลา การศึกษาในแต่ละปี แต่เราเชื่อมั่นว่า การศึกษา
วิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะแล้วก็ด้วยวิศึกษาเพื่อเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งนะคะระหว่างหน่วยงานหลักก็คือคนที่ดูแลนะคะดิฉันคิดว่า เนี่ยก็ขออนุญาตใช้เวลาสักครู่หนึ่งที่จะได้ให้ทำความรู้จักกันนะคะในส่วนของคณะผู้บริหารนะคะแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะก็คงจะเริ่มที่ เจ้าเทศมนตรีนครสงขลาที่ตรงนี้ก็คือ นายกเทศมนตรีนครสงขลาที่ ท่านที่ปรึกษานายกเทศมนตรีคุณปราศกาลีค่ะ เทศบาลนครสงขลานะคะ ก็คือท่านรองนายกเทศมนตรีท่านหนึ่งก็คือคุณขออนุญาตที่จะแนะนำในเบื้องต้นนะคะเพียงเท่านี้ก่อน
ท่านปลัด ท่านรองปลัดแล้วก็ผู้อำนวยการ โรงเรียนสังกัดเทศบาลนครสงขลาพี่น้องอสม พี่น้องตัวแทนจาก ชุมชน ตลอดจนเจ้าหน้าที่และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ เห็นนะครับ การเปิดโอกาสทางด้านการศึกษานะครับในภารกิจของเทศบาลนครสงขลานะครับในเรื่องของการพัฒนาถือว่าทรัพยากรมนุษย์ เป็นทรัพยากรที่สำคัญในการพัฒนาประเทศนะครับภารกิจ ที่จะมอบให้กับ ทุนหรือการศึกษาตามอัธยาศัยที่เป็นภารกิจหลักของเทศบาลนครสงขลาในปัจจุบันนี้นะครับจึงถือว่า ในวันนี้นะครับเพื่อให้ สอดคล้อง กับบริบทของเทศบาลนครสงขลาต่อการ พัฒนาชุมชนซึ่งนำไปสู่การพัฒนาประเทศนะครับมีความจำเป็นอย่างยิ่ง อย่างยิ่งนะครับที่จะให้ประชาชนของเรานะครับได้รับการศึกษาในด้านของการวิชาการและในด้านของอาชีพที่สอดคล้องกับชุมชนนะครับต้องขอบคุณจากวิทยาลัยชุมชนไว้เป็น อย่างสูงในโอกาสนี้นะครับเราก็ได้พันธมิตรมาสองเทศบาลนั่นคือเขารูปช้างกับควนเนียงได้เข้ามาร่วมทำความร่วมมือในเรื่องของวิชาการและการบริการด้านฝึกอบรมในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องและผอ.วิทยาลัยชุมชนนะครับและทุกท่านที่ให้เกิด ความร่วมมือเกิดขึ้น ในวงการศึกษาในครั้งนี้นะขอบคุณทุกท่านครับ
ผู้ช่วยผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนสงขลาคุณมานพคงยฤทธิ์ค่ะ ขลาและเทศบาลนครสงขลานะคะขอเรียนได้เป็นผู้ลงนาม เป็นการเตรียมพร้อมในส่วนของเอกสารต่างๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะทางวิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะมาถือเป็น หน่วยงานหลักนะคะที่ ในชุมชนและท่านนายกเทศมนตรีนครสงขลานะคะ หลังจากลงนามแล้วเนี่ยก็คงต้องขออนุญาตที่จะบันทึกภาพนะคะ เดี๋ยวแรกค่ะให้ลงนามให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะคะอยู่ระหว่างการลงนามนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการ ยื่นเอกสารบันทึกข้อตกลงแล้วก็บันทึกภาพร่วมกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะได้ภาพที่สวยงามนะคะเพื่อเป็นเรียกได้ว่าถือเป็น ภาพสำคัญ ส่วนหนึ่งนะคะ ไม่ทราบได้ภาพสวยถูกใจหรือยังคะถ้ายังไม่ถูกใจบอกได้นะคะจะได้จะได้ได้อยู่นะคะขอบคุณท่านนายกสมศักดิ์ตันติ ขอทาง วิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะได้มอบของที่ระลึก ถือเป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าสิ่งนี้นะคะจะเป็นความทรงจำที่ดีที่เป็นสัญญาสัญญาใจสัญญาสุภาพบุรุษ ระหว่างการหายใจความร่วมมือกันขอบคุณค่ะ
มีสามเลยเหรอ คนเดียวนู้นใช่ไหม
ช่วงนี้นะคะก็ยังเป็นการลงนามระหว่างวิทยาลัยชุมชน สงขลาและทางเทศบาลเมืองเขารูปช้างโดยท่านนายกประสงค์บริรักษ์นะคะแล้วก็ทางท่านผู้อำนวยการนิยมชูชื่นนะคะเมื่อลงนามกันแล้วก็จะได้แลกเปลี่ยน บันทึกข้อตกลงกันนะคะและก็จะบันทึกภาพ กำลังใจนะคะ สำหรับท่านผู้บริการชุมชนและอสมนะคะก็ อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปวัตถุประสงค์ในการทำ เอ็ม โอ ยู และถ้าหากว่ามีข้อ แสดงความคิดเห็นมีข้อเสนอแนะประการใดสามารถที่จะนำเรียนที่ประชุม ส่วนของบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเนี่ยก็คงจะได้รับการเผยแพร่นะคะและก็ประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบโดยทั่วถึงกันนะคะว่าเรามี เรียกได้ว่าเป็น ความตกลงความร่วมมือ กันอย่างไรบ้าง แต่ละหน่วยงานจะมีบทบาทหน้าที่อย่างไร มีกำหนดไว้ในบันทึกข้อตกลงอยู่แล้วนะคะซึ่งก็จะเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบโดยทั่วกัน
ไม่มันเย่อยู่ไม่ช่วยเลยสมุดเย่ สมุดมันมันไม่เข้า
ถือเป็นภาพประวัติศาสตร์ความร่วมมือนะคะระหว่าง หน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นทาง เทศบาลนครสงขลาเทศบาลเมืองเขารูปช้างเทศบาลตำบลควนเนียงและวิทยาลัยชุมชนสงขลานะคะก็ถือว่าเป็นสัญญาสำคัญในวันนี้นะคะที่จะให้ความร่วมมือกันทั้งในเชิงวิชาการและด้านวิชาชีพนะคะ ทีนี้ยังไม่ถือว่า เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยโดยกระบวนการของกำหนดการเปิดไฟสักนิดนะคะอาจารย์ณรงค์บอกว่าเน้นที่อาจารย์ณรงค์หน่อยนะคะ ไฟนะคะ
ทางด้านวิชาการ
ผู้บริการชุมชนและอสมนะคะ
อย่างเทศบาลจัดงานทุกปี ปีหน้าวิทยาลัยชุมชนจะมาร่วมด้วยในการจัดก่อนจัด
พันธกิจหลัก พันธกิจที่เน้นอีกตัวหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือเรื่องการ
เพิ่มเพิ่มศักยภาพให้คนได้
เสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งเข้มการ
เพราะฉะนั้น หลักการของวิทยาลัยชุมชนเข้าถึงได้ค่าใช้จ่าย
คนเนี่ยเขาลูกช้างหรือว่าอำเภอเมือง มันขอกราบเรียนท่านทั้งหลายว่า ต่อไปนี้ว่าชื่อวิทยาลัยชุมชน
แล้วไปเข้ามหาวิทยาลัยได้ก็เป็นเรื่องน่ายินดีแต่สำหรับคนที่ไม่เพราะอะไร
สงขลา ไม่ได้ก็คือเรียนวิทยาลัยชุมชนนะครับสักสองปีก่อนค่าใช้จ่ายต่ำมาก
จะต้องมาดูแลนะครับ ก็ คนที่สอนกับคุณเก่งๆนะครับ ท่านไปไหนแล้วเทศบาลเนี่ยท่านอาจารย์ณรงค์เนี่ยไปสอนกับผมด้วยนะครับเพราะเป็นคนที่ลูกศิษย์รักมากเพราะว่ามีความรู้เยอะ
เทอมหนึ่ง คือส่วนหนึ่งเทศบาลเมืองเขารูปช้าง คือส่วนหนึ่งของเทศบาลตำบลควนเนียง
ถ้าเบอร์ที่สำนักงานก็ศูนย์เจ็ดสี่สามเจ็ดหก
ก็ศูนย์เจ็ดสี่
นะครับขอขอบคุณท่านนายกทั้งสามขอบคุณทีมงานบริหารทั้งสามที่ขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีในวันนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอกาสให้สอบถามสักถามได้นะคะ ชมบุญมีสมาชิกสภาเทศบาลนครสงขลา รองนะคะที่อยู่ร่วมณพิธีลงนามในวันนี้ในส่วนของเทศบาลนครสงขลานะคะแน่ๆขออนุญาตใช้เวลาในช่วงอยากจะมีข้อคิดผู้อำนวยการสุจิตราสหสิริชัยค่ะนั่งด้านหลังนะคะกองวิชาการและแผนงานนะคะท่านผู้อำนวยการประวิทย์อนันตกุลผู้อำนวยการสถานก็คงจะยังมีโอกาสหากว่าจะมีข้อแสดงความคิด
ของกองประวัติการนะครับ แล้วก็ทางสองสองสำนักกับสองกองเนี้ก็จะประสานกับวิทยาลัยให้มาดำเนินการนะครับ ก็ขอเรียนกับพี่น้องให้ให้ให้ทราบแบบนี้นะครับ ท่านอยากจะเรียนอะไรนะครับ ในในเอกสารก็มีอยู่แล้วก็หลักสูตรที่ได้เปิดไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณ